น่ะมันตันน่ะมันจะขึ้นในบ่ครบสวยขึ้นไป แบ่งพากูขี่รถจากบาทได้แบ่งจากเบอร์ได้เร็ว
ขึ้นไปเร็ว
เร็วแบ่งถ้าเล่งก็ได้ไปบ่ได้ขี่แล้ว
เอา
อุ้มขึ้นในบ้านอุ้มขึ้นในบ้านอุ้มขึ้นอยู่ดักบ้านอยู่ดักเอ้ยละเออ เบิ่งตากูบ่ได้ยับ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 เอออัดสามละครบ
ได้ไหม
อัดมึงหาละครับแม่กูแบ่ง โอ้แม่งเอ้ยก็ได้ครับมันขับยังไงมันได้ลิงเหรอขับไหนเหรอ
เย็นบอกเขาจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เออ ได้ดีๆได้ดีๆ
โอ้เย็ด ค่อยๆด้วย
มามามา เอาดีๆนะ ดีๆดีๆ
เย็ดคนน่ารัก
ไอ้เฮารอบนึงรอบนึง อย่าโดนนะอย่าโดนนะ โอ้ยได้ล่างอ่ะ พ่อขับรถเออ
เฮ้ยเร็วไหน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย เอาช้าๆนะช้าๆทีนี้ โซ่กันจะจับโซ่กันจะจับ ไปนะ ไปนะ ไปนะเออพ่อก็เก่งอะครับพ่อก็เก่งอะ
<laughs>
เออ
เอาบักเหนียวโดด
จะโดนขึ้นมา ทำคมบาดอยู่ขึ้นมา ไม่ไว้ใจด้วยได้ยังไงนี่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา อ่าบางทีแล้วน้ำ ตกรอบตกรอบ
เอาสวยโดด <laughs>
เดี๋ยวลูกกูเดียว เดี๋ยวตัวจริงกูเดียวเดี๋ยวตัวจริงมันไว้ใจพอมันได้เลย
โล่บักเหนียว
เฮ้ยเหนียว เอ้
<laughs> บักข้าวเจ้าโคตรเก่ง
พระเจ้าเออไม่ได้ล่ะ
เก่งจัด
เพราะกระเพาะมันโคตรสุดอ่ะ ไปเข้าบ้านไปเข้า ตามมาตามมาทีนี้หมดรอบแล้ว
ระวังต่ำบักข้าวเหนียว สวยมาเร็ว
ไปลูกกูลูกกู ขับรถกับขับเลี้ยวอุบาทมาเลี้ยวไปได้มาก็ล้มเป็นลาวบ้า
เห็นไหมบ้า
เป็นบ้า
บักเจ้าบักเจ้ามันมาลงเด้
แค่ที่เลี้ยวนิ่มๆเลี้ยวแม่มากูล้มเป็นลาวเป็นลาว เว้ยเอ้ย ขับรถ
อ๋อบักเจ้าพอมันขับแบบมันมาลงเลยเด้
บักข้าวจ้าวเก่ง
เออจะตึงเตืองจะตึงเตือง
มาเลี้ยงหนากันงามๆแม่เลี้ยวรถไปมากันไปยังที่มาดิแม่